สั่งของในเพจ ทำยังไงไม่ให้โดนหลอก ได้เงินคืน แถมได้ใช้ของฟรี สวัสดีครับ เจอกับผมอีกครั้งครับผมกับช่องเกษตรบัณฑิตครับ ครับวันนี้ก็มีประสบการณ์นะครับ มาแบ่งปันแล้วก็แชร์ความรู้ให้เพื่อนๆอีกครั้งเช่นเดิมนะครับ เกี่ยวกับการสั่งของในอินเทอร์เน็ต หรือว่าในเพจต่างๆที่ มีการขายอยู่ทั่วไปในขณะนี้ครับผม ครับเนื่องจากว่า เป็นส่วนตัวนะครับได้เข้าไปเล่นใน Facebook ครับผมแล้วก็ได้ไปเจอเพจเพจหนึ่งครับผมที่ประกาศขาย ตัว โคมไฟโซลาร์เซลล์นะครับ แล้วก็สามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi มีกล้องวงจรปิดในตัว สามารถเชื่อมต่อบลูทูธเชื่อมต่อ Wi-Fi ดูผ่านมือถือได้ในระยะไกลครับผม ในหนึ่งชิ้นก็ราคา เก้าร้อย กว่าบาทครับผม แต่ถ้าเกิดเราสั่งสองชิ้นนะครับ ก็จะราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบแปด บาท แล้วก็คุณสมบัติก็คือสามารถ ใช้พลังงานแสงอาทิตย์นะครับ ในการนำไปใช้เกี่ยวกับ กล้องวงจรปิด แล้วก็ให้แสงสว่างครับผม ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แต่รูปภาพในเพจที่ผู้ขายได้ประกาศขายก็คือโคมไฟจะใหญ่มาก ส่วนแผงโซลาร์เซลล์ก็จะมีลักษณะที่แตกต่างจากสินค้าที่ได้รับครับผม ครับ การสั่งสินค้านะครับก็คือหลายๆครั้งนะครับ เราก็จะเข้าไปดูในคอมเมนต์หรือว่ารีวิวสินค้า แต่เดี๋ยวนี้นะครับ การหลอกขายสินค้าจำพวกนี้ครับผมก็จะมีวิธีการต่างๆมากมาย ซึ่งแม้ว่าเราจะรอบคอบขนาดไหนครับผมก็ยังไม่วายโดนหลอกอีกครั้งเช่นเดิม เพราะว่าการรีวิวสินค้าก็เป็นรีวิวหลอกครับผม ดังนั้นนะครับ หลังจากที่เราสั่งสินค้านะครับ ก็แนะนำให้เพื่อนๆนะครับ ใช้บริการ เก็บเงินปลายทางนะครับ ไม่ใช้วิธีการโอนเงิน เพราะว่าถ้าการโอนเงินนะครับ ก็ค่อนข้างจะลำบากสักนิดกว่าเราจะได้เงินคืนนะครับ ถึงแม้เราจะทราบว่า ต้นทางนะครับ เงินที่เราโอนเป็นของใครก็ตาม บางครั้งเราจะอายัดบัญชีของเขาก็ต้องเดินทางไปที่สาขา ซึ่งบางครั้งเราอยู่ต่างจังหวัดก็ไม่สามารถเดินทางข้ามจังหวัดได้ ดังนั้นนะครับก็จะทำให้เราเสียเวลาแล้วก็เสียเงินฟรีไป แต่ข้อดีของการเก็บเงินปลายทางนะครับ ส่วนตัวที่ได้เจอปัญหามาก็คือ หลังจากที่ได้รับสินค้าครับผม ผมก็จะทำการโทรไปอายัดเงินนะครับ กับขนส่งที่เขาเอาสินค้ามาส่งเรา เมื่อขนส่งนะครับ หรือว่าสำนักงานใหญ่เขาได้รับเรื่องครับผม ก็ให้เพื่อนๆนะครับ ส่งอีเมลนะครับ พัสดุแล้วก็สินค้ารูปภาพแล้วก็รายละเอียดต่างๆ ส่งไปที่ขนส่ง เขาจะทำนาเขาเรียกว่าอะไรครับ เขาจะทำการดำเนินแล้วก็ตรวจสอบจากต้นทางว่า ผู้รับนะครับ หรือว่าบัญชีที่เก็บเงินปลายทางเป็นของใคร แล้วก็ใครเป็นคนส่งสินค้า แล้วหลังจากนั้นนะครับเขาก็จะติดต่อคนส่งสินค้า แต่ในกรณีที่ผมเจอมานะครับ ก็คือหลังจากที่ได้คุยกับเจ้าของสินค้าได้สัก สองสาม ครั้ง หลังจากนั้นก็โดนบล็อกไป เมื่อสำนักงานใหญ่ของขนส่งนะครับ เขามีระบบที่ป้องกันได้ดีมากก็คือโทรไปคุยกับเจ้าของสินค้า เมื่อเจ้าของสินค้าไม่สามารถติดต่อได้ภายใน สองถึงสาม อาทิตย์ เพราะว่าเงินที่เราเก็บปลายทางนะครับ ที่เราจ่ายไปเขายังไม่โอนเข้าบัญชีให้กับเจ้าของเลยนะครับ ก็จะมีระยะเวลา ดังนั้นเมื่อเราโทรไปอายัดครับผม เราก็จะได้สินค้าก็คือตัวนี้มาฟรีนะครับ เพราะว่าเป็นการหลอกขายในเพจครับผม เจ้าของก็คงจะไม่มาเลขกับเรานะครับ เพราะว่าทุกตัวที่เขาขายอยู่นะครับ เป็นหลักร้อยหลักพัน เมื่อสินค้าที่โดนลูกค้าโวยวายหรือว่าโดนลูกค้าอายัดสินค้านะครับ เขาก็จะทิ้งไป ดังนั้นนะครับ ประมาณสองอาทิตย์เห็นจะได้นะครับ ก็ขนส่งก็โอนเงินเข้าบัญชีกลับมาให้ผมครับผม ซึ่งข้อดีของการเก็บเงินปลายทางก็คือจะดีกว่านะครับ เราสามารถตรวจสอบสินค้าได้ แล้วก็โทรไปอายัดได้ทันท่วงที เมื่อไม่สามารถติดต่อผู้ขายได้ ซึ่งแผงโซลาร์เซลล์บวกกล้องวงจรปิดเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ สิ่งที่ได้ อันเล็กนิดเดียวครับ เท่าฝ่ามือ ซึ่งไม่ตรงกับปกครับผม แล้วก็จะมีกล้อง รู้สึกว่าตอนนี้นะครับกำลังแพร่ระบาดแล้วก็กำลังขายอยู่ครับผม เพื่อนๆคนไหนที่กำลังจะสั่งนะครับ ก็ใช้พิจารณาวิจารณญาณให้ดีนะครับ ก่อนจะสั่งสินค้าแต่ละอย่างครับผม สิ่งที่ได้ก็คือได้ไฟอย่างเดียวนะครับ ไม่มีกล้องวงจรปิด แต่ก็โอเคครับ หลังจากที่เราอายัดบัญชีแล้วก็ขนส่งส่งเงินคืนมาให้เราครับผม เราก็จะได้สินค้ามาใช้ฟรีๆ เป็นวิธีการและก็เทคนิคไม่ให้โดนเอารัดเอาเปรียบจากผู้ขายครับผม ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ คลิปนี้ก็มาแชร์ประสบการณ์นะครับ จากประสบการณ์จริงที่จะสั่งโซลาร์เซลล์แล้วก็แผงนะครับ กล้องวงจรปิดติดเอาไว้ในสวนทุเรียนครับผม หลังจากได้รับสินค้าก็รู้เลยครับว่าโดนหลอก เพราะว่าสินค้าไม่สามารถ มีกล้องวงจรปิดไม่สามารถเชื่อม Wi-Fi หรือว่าต่อบลูทูธได้ครับผม ลักษณะการขายก็คือจะ อะไรก็ได้ที่ลูกค้าต้องการลักษณะแบบนี้เขาจะมีหมดครับผม ก็ทำคลิปมาเตือนเพื่อนๆนะครับ ว่าอย่าหลงกลมิจฉาชีพเหล่านี้ครับผมที่มีการแพร่ระบาดมากในยุคปัจจุบัน หลังจากได้เงินคืนนะครับ เขาก็จะโอนเข้าบัญชีให้ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบแปด บาทประมาณ สอง อาทิตย์เห็นจะได้ครับผม หลังจากถ่ายรูปไปแล้วก็แจ้งรายละเอียดแล้วก็ หมายเลขพัสดุครับผม ก็ขอบคุณมากนะครับในการรับชมครับผมก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆบ้างนะครับ ในการ ซื้อนะครับหรือว่าช้อปปิ้งออนไลน์ครับผม ก็แนะนำให้ไปซื้อใน แอปนะครับที่เชื่อถือได้ซึ่งปัจจุบันมีเยอะครับผมซึ่งแอปพวกนั้นจะดีมากนะครับ ครับผม ก็ขอบคุณมากครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นประโยชน์ให้ เพื่อนๆนะครับ ในอนาคตครับผม และก็ที่สำคัญเป็นกำลังใจให้ผู้สร้างนะครับ ได้สร้างสรรค์วิดีโอดีๆต่อไปในอนาคตครับผม ครับ สวัสดีครับ